นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือปูเป็นศิษย์เก่ารุ่นบัวเกียงโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษาโรงเรียนแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเธอเพราะหลังจากจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยโรงเรียนสำหรับนักเรียนหญิงเธอก็ก้าวเข้าสู่สังคมอีกรูปแบบหนึ่ง ห้องเรียนห้องนี้นะคะเป็นห้องที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้ขณะศึกษาอยู่ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะและโต๊ะเก้าอี้ชุดนี้แหละค่ะเป็นโต๊ะที่เธอนะคะใช้ในขณะเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ ตลอดการใช้ชีวิตที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนอกจากเธอจะมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับการเรียนแล้วเธอก็ยังได้ชื่อว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยง
ปูหรือยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะเป็นเด็กเรียบร้อย สงบเสงี่ยม น่ารัก เพราะฉะนั้น กิจวัตรเขาไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของ พฤติกรรมเลย แถมยังเป็นเด็กที่โรงเรียน ได้รับโล่มารยาทดีเด่นของโรงเรียนคิดว่าน่าประมาณปี 2526 นะคะชนะเลิศ กิจกรรมก็คือ ทุกกิจกรรมเขาก็ร่วมนะอย่างพวกกีฬาพวก กีฬาสีกรีฑาสีอะไรพวกนี้นะคะเขาก็ร่วมแต่ร่วมในเชิงสวยงามหนู คืออย่างถือป้ายถือธงเขาอยู่คณะ ให้ครูจำชื่อไม่ได้เป็นสีฟ้านะคะก็จะถือป้ายสีฟ้า นะคะทุกคนจะจำเขาได้เพราะว่าเขาเป็นคนสวย
อาจารย์สุภาพบอกกับทีมข่าว Voice TV ด้วยค่ะว่าปูเป็นลูกศิษย์ที่ไม่เคยทำให้หนักใจและเป็นเด็กที่พร้อมจะปรับตัวทุกการเปลี่ยนแปลงจึงเชื่อว่าด้วยจุดเด่นนี้ค่ะจะทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นก้าวไปถึงจุดหมายได้ไม่ยากและด้วยบุคลิกที่เรียบร้อยอ่อนหวานและมีน้ำใจกับเพื่อนๆก็ทำให้ปูกลายเป็นขวัญใจของเพื่อนและคุณครูตั้งแต่เด็กๆ
จุดเด่นของปูก็คือความสุภาพ นะคะและความรับผิดชอบ รับผิดชอบในการที่จะทำงานที่ครูสั่งเขาไม่เคยมีปัญหาเลยครูผู้สอนของปูทุกคนไม่เคยมาบ่นให้ครูประจำชั้นฟังเลยว่า เขาไม่ส่งงานปูมีความสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมนะ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เนี่ยคิดว่าเขาคงจะเป็นคนที่ ฟัง แล้วก็คิด แล้วก็สามารถทำตามที่ผู้แนะนำในทางที่ดีทำได้
ก่อนแยกย้ายกันไปศึกษาต่อค่ะสาวๆกลุ่มนี้นะคะเขาก็มีข้อความน่ารักน่ารักที่เขียนใส่สมุดเฟรนชิพมอบให้แก่กันโดยตอกย้ำความผูกพันและมิตรภาพระหว่างเพื่อนซึ่งยังคงเหนียวแน่นมาจนถึงทุกวันนี้
ถ้าให้นึกถึงภาพปูตอนที่เขาเป็นเด็กนะเราจะเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักแล้วก็อวบๆหน่อยขาวแล้วก็มัดผมเปียสองข้าง แล้วก็ที่จำได้ตลอดและติดตานะก็คือ ผมเปียเนี่ยจะต้องมัดโบด้วยสีน้ำเงินเท่านั้น นึกไม่เคยออกว่าปูได้เคยมัดโบสีขาวหรือเปล่าแต่ถ้านึกภาพมันจะเห็นเนี่ยก็คือเห็นโบสีน้ำเงินเราก็เลยแอบนินทากันลับๆว่าเอ๊ะ มันซักโบบ้างหรือเปล่า อาจจะไม่ซักมั้งไม่รู้อันนี้ต้องถามเขาเอง แต่ว่าเห็นเมื่อไหร่เขาก็จะเรียบร้อยแล้วก็ ผมไม่เคยเสียทรงเขาจะเล่นเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายคือไม่ต้องใช้พื้นที่มาก ห้องเล็กนิดเดียวเขาก็อยู่กันได้5คนยุ่งยิ่งยิ่ง เล่มนี้เขียนให้ปุ๊ค่ะเพื่อนสนิทของเขาเขาก็จะเขียนแบบตลกแบบเด็กๆอ่ะก็คือ สวัสดีปุ๊อะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะพูดกันอย่างนี้ด้วยนะในกลุ่มเขาอ่ะแล้วก็เขาจะบอกว่าอะไรนะ ฉันขอขอบคุณ ที่ให้ฉันเขียนลายมืออันหงิกหงิกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เดี๋ยวนี้ก็ยังเขาก็คงจะพูดประมาณเนี้ย แล้วกับเพื่อนนะคะกับเพื่อนก็จะประมาณนี้ก็คือเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารเหนือที่วันนี้เราจัดมาต้อนรับคุณปูเห็นบอกว่าคุณปูชอบมากบนโต๊ะมีอะไรบ้างคะที่คิดว่าคุณปูน่าจะชอบ
ก็หลายอย่างนะอาหารเหนือทั้งนั้นเลยอ่ะเขาเป็นคนกินง่ายอยู่แล้วเนาะเขาก็กินได้หมดทุกอย่างถ้าเป็นอาหารเหนือก็อาจจะ กินได้เยอะกว่าปกตินะคะ
ในระดับปริญญาตรีนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังคงศึกษาต่อที่บ้านเกิดคือที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์หรือสิงห์ขาวรุ่นที่ 21 ซึ่งปัจจุบันค่ะทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นได้แยกสาขาวิชานี้เป็นคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์แล้วหลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาตรีในปี 2531 พันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้เป็นพี่ชายค่ะก็ส่งเธอไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทคณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเคนทักกี้สเตทประเทศสหรัฐอเมริกา บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะอยู่ตั้งแต่เกิดจนเรียนจบในระดับปริญญาตรีค่ะก่อนที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้นะคะได้ออกแบบและแบ่งเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ คือนายเลิศและนางยินดีชินวัตรและพี่น้องตระกูลชินวัตรซึ่งรวมถึงลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องทั้ง 10 คนอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย แม้ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงไปค่ะรวมถึงบ้านหลังนี้ที่ปัจจุบันไม่มีพี่น้องตระกูลชินวัตรอาศัยอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือเตียงไม้เตียงนี้เตียงที่คุณพ่อคุณแม่ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้นอนเป็นประจำจนถึงวันสุดท้ายที่สิ้นลมหายใจเตียงไม้เตียงนี้ยังคงถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีเพราะที่นี่ไม่ใช่เป็นเพียงบ้านที่เคยอาศัยแต่ที่แห่งนี้คือสถานที่ที่รวมความรักความผูกพันของพี่น้องตระกูลชินวัตรไว้ด้วยสุบงกตสุขแก้ว Voice TV รายงาน